ครับผมสวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง BenzB-Ram นะครับผมนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับคอมตัวใหม่ที่ผมเพิ่งจะจัดมาใหม่ๆเลยนะครับผมนะก็เรียกว่ารอไปสองอาทิตย์เลยนะครับผมนะเนื่องจากว่าของมันไม่มีนะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเอ่อพอเราสั่งปุ๊บเนี่ยของมันขาดเขาก็เลยหามาให้นะครับผมนะฮะก็ในวันนี้มาอยู่กับคอมตัวใหม่นะครับผมซึ่งคอมตัวนี้ที่ผมบอกไปเมื่อคลิปคลิปไหนหนึ่งนี่แหละที่ผมบอกไปว่าเออผมจะในอนาคตข้างหน้าผมจะมีคอมใหม่แล้วก็จะทำเป็นเกี่ยวกับช่องอ่า cast เกมหรืออัดเกมให้แบบว่าอัดเกมให้คนดูแล้วก็ลงช่อง YouTube ของตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะทำงานภาคอย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยอีกนะครับผมโอเคนะก่อนที่เราจะไปไปไหนวะ <laughs> ถ้างั้นไปดูสเปคเครื่องกันก่อนนะครับผมผมขออนุญาตเปิด ซี พี ยู Z นะครับผมนะฮะเข้ามาดูกันก่อนเลยนะครับอ่ะอันนี้จะเป็น ซี พี ยู นะครับผม ซี พี ยู นะฮะจะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี นะครับผมหก core สิบสอง thread แล้วก็ส่วน เมกะเฮิรตซ์ เป็น สามจุดเก้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่งอ่า Ryzen เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ ห้าหรือหก เดือนนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะก็เป็นตัวที่อ่า ซี พี ยู มีตัวอ่า ซี พี ยู มี on board ในตัวนะครับผมเรียกว่าค่อนข้างที่จะเล่นเกมลื่นๆไหลๆได้นะสำหรับคนที่ไม่ไม่มีการ์ดจอนะช่วงนี้เอ่อช่วงนี้ยุคแบบว่ายุคแบบยุคใหม่เนาะมันก็แบบว่าการ์ดจอก็ยังแพงเหมือนเดิมนะครับผมบิตคอยน์ก็ยังไม่ลงนะครับผมโอเคไปดูกันต่อนะครับผมเมนบอร์ดนะฮะเมนบอร์ดเป็น บี สี่ร้อยห้าสิบ เอ็ม Aorus นะครับผมเป็นของ เอ เอ็ม ดี เหมือนกันนะครับผมซึ่งบอร์ดตัวนี้มีไฟ อาร์ จี บี เหมือนกันอ่าสามารถเล่นลูกไฟได้นะผมมีโปรแกรมเจ้าตัวนี้อยู่นะครับผมนะเป็น อาร์ จี บี Full อ่า Full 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 Fusion อะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ่าฮะอันนี้สามารถไปปรับแต่งได้เลยนะครับผมนะซึ่งบอร์ดตัวนี้อยู่ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาทไม่แพงนะครับผมเรียกว่าค่อนข้างที่จะราคาเบาๆนะครับผมอ่าส่วนต่อไปเป็น แรม ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก กิกนะครับผม bus speed อยู่ที่ สามพันสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับผมซึ่งที่ผมเอา bus สูงเนี่ยเพราะว่าผมเอามาเล่นเกมด้วยแล้วก็เอามาอัดอัดเกมหรือว่าอัดหน้าจออัดอะไรเงี้ยคือเอาง่ายว่ามันหลายๆอย่างนะครับผมซึ่ง bus สามพันสองนี่คือค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะสำหรับในการทำพวกงานพงงานภาคหรือว่าตัดต่ออะไรงี้ซึ่งแรม สิบหก กิก bus สามพันสองนี่ตอบโจทย์คุณได้นะครับผมนะหรือใครจะอัปเกรดเป็น สามพันหกร้อย ก็ได้นะครับผมเรียกว่าค่อนข้างที่จะลื่นไหลเหมือนกันนะผมส่วนกราฟิกนะฮะกราฟิกก็ไม่ต้องพูดนะครับผมเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon Graphics นะครับผม Gigabyte Technology นะครับผมเป็น Vega ตัว เจ็ด นะครับผมซึ่งตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเปรียบเทียบกันตรงที่ว่ามันเทียบเท่ากับ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ Ti หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า อ่าจากที่ผมดูมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอเคมันก็เทียบเท่ากับ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะแต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันข้อมูลจริงหรือเปล่าหรือใครถ้ามีใครหรือว่าใครมีข้อมูลจริงก็สามารถบอกกันได้นะครับผม นะครับผมก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นะก็ลองทดสอบเกมไปหลายๆเกมเหมือนกันก็คือเกมแรกเลยก็เป็น พับ จี นะครับผมแล้วก็มี Assassin's Creed นะ Assassin's Creed Syndicate นะครับผม เรียกว่าเป็น Open World ที่ใหญ่เหมือนกันนะเกมนี้อ่าเรียกว่าเล่นลื่นครับผม frame rate ตกที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ frame rate นะ หรือบางทีแบบอาจจะมีฉากแบบระเบิดตุ้มตามอะไรเงี้ยอาจจะลดลงมา สี่สิบ อย่างเงี้ยผมแต่ไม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 ่แบบเยอะมากนะผมส่วน พับ จี นี่ก็ไม่ต้องพูดครับผมเรียกว่า พับ จี นี่ก็ลื่นไหลหัวแตกไปแล้วร้อยกว่าเฟรมแล้วครับผมปรับสูงสุดยังเล่นลื่นเลย นะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองสักเกมนึง อ่ะไปลองสักเกมนึงก็แล้วกันเนาะโอเค โอเคครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม พับ จี นะครับผมโอเค เดี๋ยวไป setting กันก่อนเนาะต้อง setting ไหมจริงๆไม่ต้อง setting ก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวขอเข้าโหมดสักโหมดหนึ่ง นะโอเคอ่ะเอา map นี้แหละ map ฝึกนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้ setting นะอันนี้ผมปรับเป็น low อยู่นะครับผมเดี๋ยวจะลองปรับสูงสุดให้ดูเลย นะ ตอนนี้ก็ผมเปิดโปรแกรมตัว test เอฟ พี เอส ขึ้นมาด้วยนะครับผมนะจะดูตรงที่ว่า จี พี ยู จะทำงานที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่นะฮะเฟรมลื่นๆเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เฟรมได้นะครับโอเคเดี๋ยวปรับเราปรับกราฟิกให้สูงสุดไปเลย อ่านี่อะไรขออันนี้ผมปรับความละเอียดเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะผมให้มันเข้ากับอันนี้นะฮะ อ่าเข้ากับหน้าจอผมนะผมอ่าลองปรับ ultra ดูนะครับ frame rate อยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด เฟรมนะครับผมค่อนข้างที่จะเอ่อหน่วงๆหน่อยนึงนะ <laughs> แต่เอ้ยแต่ว่าก็ลื่นนะครับผมนะถือว่าไม่ไม่แย่มากนะผมนะโอเคถ้างั้นเราลองมาปรับเหมือนเดิมดูอ่ะเรามาปรับเหมือนเดิม จาก ultra เป็นสูงนะครับผมนะ ดูนี่ครับผมหกสิบ frame rate นะครับผมเรียกว่าลื่นๆเลยนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้สามารถ นี่เป็นไงลื่นถือว่าลื่นนะครับผมลื่นปื๊ดเลยนะโอเค ถ้าปรับ low ภาพมันจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมนะอยู่บนเครื่องบินก็ไหลๆลื่นๆเลยนะหกสิบ หกสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรมแปดสิบเฟรมเนี่ยโหนี่เก้าสิบมองมองข้างบนมองข้างบนเป็นร้อยยี่สิบพอมองมาข้างล่างไป เก้าสิบ เก้าสิบแปด เจ็ดสิบหกนะครับผมโอเคนะ อันนี้ อ่า อันนี้เล่นเล่นเล่นกับบอทนะอันนี้มันเป็นโหมดพื้นฐานพอดี พอดีว่าเพิ่งเพิ่งเล่นใหม่ก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ค่อยเก่งสิ เพิ่งเพิ่งเล่นนะครับผมนะมันให้ฝึกซ้อมก่อนนะครับผมตอนนี้ โอเคตอนนี้สี่สิบ frame rate นะห้าสิบ frame rate ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะ โอเคไป ปึ๊บ มีใครลงไหมไม่มี โอเค เอียงหน่อย เฮ้ย มีบอทลงนะผม กับผมตัวหนึ่ง ไป ประมาณ สี่สิบ frame rate ห้าสิบ frame rate นะครับผม ถือว่าลื่นๆเลยนะครับ ถ้าผม ถ้าผมไม่อัดนี่คือแบบว่ามันก็ลื่นกว่านี้นะครับผม โอเคมา เก็บหน่อย อะไรอะ ได้โดนนะฮะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีอะไร ประมาณ ห้าสิบ เฟรมนะครับผมนะ ตอนถือว่าไม่แย่ครับผม ถือว่าดีเลย นะฮะ เดี๋ยว อ่ะ ขึ้นบนก่อน ฟึบฟึบยา อันนี้ไม่มีอะไรละ โอเค ประมาณนี้ครับผม ห้าสิบ ฟง ห้าสิบ frame rate นะ ถือว่าดีเลยนะครับผม ลื่นๆเลยนะ ถ้าผมไม่อัดจริงๆนี่ก็คือน่าจะลื่นกว่านี้ นะครับผมนะ อ่ะ ถ้างั้นเราลองไปปรับ low ดูนะครับผม มาฮะ ปรับ low แบบ low ต่ำไปเลยนะ โอเค นี่ฮะ ประมาณ เจ็ดสิบ frame rate เลยผมเรียกว่าลื่นปืดเลยนะครับผมนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะ โอ้โห ลื่นมากเลยนะครับ ดูนะครับผมนะ ประมาณอยู่ที่ เก้าสิบห้า ตอนนี้ เก้าสิบ frame rate เกือบร้อยแล้ว อ่ะ อันนี้มันยังไม่เจออะไรไง มันก็เลยแบบว่า อันนี้ครับผม อ่ะ เฮ้ย มีปืนพอดีเลย อ่า เดี๋ยว F ต้องใช้กระสุนเขียว โอเค อันนี้มันคือโดรนเหรอ ไอ้เนี่ย มันทำอะไรได้อะ ผมไม่รู้อะ <laughs> ไม่ ไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็เลยลืม เอาทิ้งไปก่อนก็ได้ อยู่ไหนวะ สลับกันแล้วกัน เอาปืน นี่มา โอเค ใส่กระสุน โอเคครับ นะฮะ ปรับ ปรับโลก็ลื่นปืดเลยครับผม ลื่นหัวแตกเลยนะครับ นะ เรียกว่าค่อนข้างดีเลย นะครับผม โอเค อันนี้เล่นกับบอทนะ ไม่ได้เล่นกับคน บอกไปกี่รอบเนี่ย ชุดเกราะ สวย อันนี้อะไรพันท้าย ขึ้นบน ขึ้นบน โอเค ไม่มี ไม่ ไม่มีบอทให้ยิงเลย นะ ยิงสักหน่อย เรียกหน่อยครับ ไม่มีเลย ไม่มีบอทเลยเหรอ โอเค ไม่มีบอทเลยนะครับผมตอนนี้ นะ ก็ประมาณอยู่นี่นะครับผมนะ ประมาณเนี่ย โลก็ปรับเรียกว่าลื่นปื้ดเลยนะ เกือบร้อย frame rate เลยนะครับผม เรียกว่าลื่นเลยนะครับผม อ่ะฮะ ต่อไป เดี๋ยวเราลองไปตั้งค่าเป็น Low ปกติ อ่า นี่คือ low ปกติ low ปกติอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ frame rate เหมือนกันครับผมนะ เรียกว่าลื่นๆเหมือนกันนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ในการทดสอบ เอฟ พี เอส เอ้ย ไม่ใช่ทดสอบ เอฟ พี เอส ดิ เรียกว่าทดสอบเออก็ถูกแล้วทดสอบ เอฟ พี เอส แต่ละเกมนะครับผมนะ ถ้าผมไม่อัดน่าจะลื่นกว่านี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ นะ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวในวันข้างหน้าผมก็จะมีการ cast เกมแล้วก็อัดเกมอะไรกันไปนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ